นี่คือไมค์ไวเลสที่ตอบโจทย์ในการสร้างคอนเทนต์โดยเฉพาะคนที่ใช้กล้อง Sony เป็นไมค์เสียงดีครับ คุณภาพ production Saramonic Air ตัวนี้เลยครับ ปัญหาในการใช้งานที่จำกัดนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อที่ยุ่งยากเนี่ยจะหมดไป เพราะว่าตัวไมค์เนี่ยจะรองรับการใช้งานที่หลากหลายนะครับ สีเทาเมทัลลิกสุดเก๋ เช็คสถานะแบตเตอรี่กล่อง ไมโครโฟน แล้วก็ตัวรับเนี่ยได้ทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องเปิดเคสนะครับ แบตเตอรี่ตัวเคสเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์อชาร์จไมโครโฟนแล้วก็ตัวรับเนี่ยได้ หนึ่ง รอบครึ่งเลยนะ ชาร์จเคสแบตโดยใช้สาย ยู เอส บี Type C น้ำหนักรวมเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กรัมเท่านั้นนะ ไมค์ไวเลสสองตัวนี้นะครับ ตัวเล็กกระทัดรัด น้ำหนักของไมโครโฟน สิบเอ็ด กรัมเท่านั้น ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยแปดสิบห้า มิลลิแอมป์อใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ ได้ถึง สิบ ชั่วโมง ใช้จนแบตหมด เอากลับมาชาร์จในเคสเนี่ย ได้ถึงรอบครึ่งเลยนะ คือชาร์จปุ๊บ เปิดกล่องเอาไปใช้งานต่อได้ทันที เสียงดีนะครับ สเปคระดับโปรเลย สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่ บิตเลยนะ ถ้าเทียบเป็นภาพเนี่ย ก็เหมือนกับภาพระดับ โฟร์ เค เก็บได้ทุกรายละเอียด ระบบ noise cancellation เนี่ย ก็มีให้ถึง สอง ระดับด้วยกันนะครับ เสียงพูดเนี่ยชัดเจน เสียงซ่าเอยเลยเอยเนี่ยหายไปได้ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะเพียงแค่กดที่ปุ่ม เอ็น ซี นะครับ ที่อยู่ตรงที่ตัวรับสัญญาณ แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวแปลงนะครับ ที่ใช้งานกับตัวโคชู ที่เราเรียกว่า เอ็ม ไอ Shoe ง่ายไร้สายจริงๆเลย และถ้าเราอยากจะเพิ่มระดับในการตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็กดไปที่ตำแหน่งเดิมเลยนะ เดี๋ยวมาทดสอบในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับ ที่เห็นข้างหลังก็คือเป็นถนนแล้วก็ ข้างๆก็จะมีก่อสร้างด้วย จริงๆไมค์ก็ตัดเสียงรบกวนได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ มันสามารถที่จะกดแล้วก็เพิ่มการตัดเสียงรบกวนได้นะครับ เราจะต้องให้ตากล้องของเราเนี่ยเป็นคนกดนะครับ ที่ปุ่ม เอ็น ซี อ่ะ ลองกดดูครับ หนึ่งครั้ง นี่ อันนี้คือ หนึ่งครั้งนะครับ ลดเสียงไปได้ระดับหนึ่ง character ของเสียงของคนพูดเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สัญญาณเสียง โอ้โห ไม่ได้กดเนี่ยอาจจะเข้ามาเสียงดังมากๆเลยนะ กดอีกหนึ่งครั้งอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ลองกดดู และนี่ก็คือการกดปุ่ม เอ็น ซี ได้ระดับการตัดเสียงรบกวนนะครับในเลเวลนี้ คือจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าเราใช้กับมือถือสามารถไปปรับในแอปได้หลายเลเวลเลยนะ character เสียงประมาณนี้ เนื้อเสียงของคนพูดจะเป็นยังไงนะครับ ลองพิจารณากันดูอ่ะเดี๋ยวให้กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อกลับไปเป็นปกตินะครับ และนี่ก็คือกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ คิดว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือว่าโหมดปกติเนี่ยเสียงดีถ้าโดนใจนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ก็ยังให้ตัว Smart Limiter ให้เราด้วยนะครับ บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดเสียงดังเสียงเบาในจังหวะไหนนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นการพูดเสียงดังไมค์เนี่ยมันรับเสียงแล้วมันแตก มันจะคอยทำให้มันเสียงไม่แตกนะครับ สามารถเอาไฟล์เสียงไฟล์วิดีโอเนี่ยไปใช้งานได้เลยนะ ก็ยังรองรับลาเวเลียตัวใหม่ของ Saramonic จะเป็นแคปซูล เก้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย ส่วนถ้าใครที่ไม่ได้ซื้อตัวลาเวเลียนะครับ ก็สามารถใช้ไมโครโฟนของเขาได้เลย built-in มาแล้ว เอามาติดที่เสื้อนะครับ หนีบไว้ หรือว่าจะใช้แม่เหล็กติดด้านใน ตัวไมค์เนี่ยมันเบาอยู่แล้วนะ สามารถที่จะพลิกแพลงได้เลย แต่ถ้าหากว่าเราเอาไว้นอกเสื้อนะครับ สถานการณ์ที่มีลมเยอะๆเนี่ย เอา wind muff ที่เขาแถมมาให้นะครับติดเข้าไปที่หัวของไมโครโฟน ก็สามารถลดเสียงลมที่เข้ามาหาตัวเราได้นะฮะ ถ้าหากว่าเราใช้แบบไม่มี wind muff นะครับ มันจะต่างกันเยอะขนาดไหนนะ ลมมันจะพึบพับน้อยลงไหมนะ นี่ ตอนนี้เราไม่ได้ใส่ wind muff นะครับ หรือว่าตัวกันลม มันก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงมันน่าจะฟุบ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 นิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองติดตัว wind muff นะครับ เสียบลงไปที่ด้านบนของไมโครโฟนนะฮะ เสียงลมก็น่าจะไม่ค่อยเข้านะครับก็คือใช้ได้ดีแล้วก็ติดตั้งง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ไม่หลุดนะ เหมือนเวอร์ชั่นเก่าๆนี่อาจจะมีหลุดแล้วก็กลัวว่ามันจะหักด้วยตัวเนี้ยไม่มีเลย มาดูวิธีการใช้งานเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึง มาเริ่มจากไมโครโฟนนะครับ จะมีแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น เป็นปุ่มเปิดปิด เพียงแค่เรากดไปหนึ่งครั้ง มันจะเป็นการ mute ไมโครโฟน และในส่วนของตัวรับสัญญาณนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ปุ่มด้วยกันนะครับ ปุ่มแรกเราพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ทดสอบให้ดูแล้ว ก็คือปุ่ม เอ็น ซี หรือว่า noise cancellation ปุ่มต่อมานะครับ ก็คือปุ่ม M หรือว่าปุ่มเมนูนั่นเองนะครับ กดหนึ่งครั้งเราก็จะเข้าสู่หน้าตาของเมนู จะสามารถตั้งค่า output ได้ จะเป็นโมโนหรือว่าสเตอริโอก็ได้ ถ้าเรากดตัว M อีกหนึ่งครั้ง หรือว่ากด เอ็น ซี ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับลูกศรนะครับ ชี้ขึ้นชี้ลง แต่ถ้าหากว่าเราจะตั้งค่านะครับ อย่างเช่น output mode จากโมโนเป็นสเตอริโอเนี่ยเราจะต้องกดค้างไว้ครับ แล้วก็กดตัว M อีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะวนไปตัวรับสัญญาณเนี่ยมันมีหน้าจอดิจิตอลเนาะเราใช้งานอาจจะสัก สี่ห้า ชั่วโมง เราก็เอากลับไปในกล่องชาร์จแล้วนะ เปิดให้หน้าจอมันอยู่ตลอดเวลานะครับ ช่วงเวลาก็จะน้อยลงก็จะเหลือ หกจุดห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ connect ได้หลากหลายนะ อย่างที่ผมบอกผมใช้ MacBook Air เอ็ม โฟร์ ผมก็จะต่อกับ ยู เอส บี Type C และตัว ยู เอส บี Type C เนี่ยยกขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ เพื่อให้รูอีกรูหนึ่งเนี่ยมันว่างเพียงพอที่จะเสียบ ยู เอส บี C Saramonic Air เนี่ยเหมาะกับคนทำ vlog หรือว่าคอนเทนต์มากๆเลยนะครับทำให้ทำงานง่ายไม่สะดุด แล้วผมอ่ะประทับใจที่ใช้ได้หลากหลายฟังก์ชันมากๆเลยนะ มันรวมอุปกรณ์มาทั้งหมดในเซตนี้เลย เล็กนิดเดียวพกพาไปไหนก็สะดวกแถมคุณภาพเสียงเนี่ยก็คือดีมากๆ สำหรับใครที่มองหาไมโครโฟนดีๆสักตัวนะครับ ราคาเนี่ยคือถูกมากๆเลยนะ ปกติตัวที่มันสามารถใช้ได้กับกล้อง Sony แบบนี้เนี่ยมีเป็นหมื่นนะครับ ตัวนี้ราคาแค่ สี่ห้าพัน เท่านั้นเอง คือคุ้มมากๆเลยนะ เอาละถ้าใครสนใจนะผมแปะตะกร้าแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ สามารถไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะ และถ้าหากว่าชอบนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะครับผมมาเจอกับ DOODEE รีวิวในคลิปต่อไปนะครับ